ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ อิมินา Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง 8 สิ่งทำบุญหน้าหนาวถวายแล้วรับรองว่าอานิสงส์จะส่งให้อุ่นกายอุ่นใจมีตังใช้ตลอดปี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ อานิสงส์ของการทำบุญหน้าหนาว รู้กันหรือยังว่าฤดูหนาวเราชาวพุทธควรถวายอะไรให้แด่พระสงฆ์ แน่นอนว่าสิ่งที่พระคุณเจ้าต้องการที่สุดก็คือเครื่องนุ่งห่ม เครื่องกันหนาว ถุงมือ หมวกไหมพรม จะเป็นอื่นมิได้ เพราะอากาศมันหนาวเย็นเกินต้าน ว่ากันว่าถ้าเราถวายเครื่องกันหนาว ผลบุญจะส่งให้เราได้รับความอบอุ่นเพียบพร้อมไปด้วยความรัก อยู่ที่ไหนก็จะไม่หนาวและยังทำให้บุญกุศลติดตัวไปในภพชาติหน้าอีกด้วย เกิดมาจะเป็นคนรูปงาม ผิวพรรณผุดผ่อง เป็นที่รักของคนทั่วไป และมีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา เมื่อรู้ดังนี้แล้วหนุ่มๆสาวๆ จะรอช้าอยู่ใยไปทำบุญหน้าหนาวถวายสิ่งของ8สิ่งที่ควรถวายพระดังนี้เลย8 สิ่งทำบุญหน้าหนาวถวายแล้วอุ่นใจได้โชคลาภ เมื่อเราทราบกันแล้วว่าอานิสงส์ที่เราพึงได้จากการทำบุญฤดูหนาวคืออะไร เราก็ไปดูกันเลยว่าถวายอะไรจะทำได้บุญแบบไหนบ้าง ถวายชุดกันหนาวพระ สิ่งแรกเลยที่เราต้องถวายในฤดูหนาวก็คือชุดกันหนาวพระ เพราะอากาศตอนกลางคืนจะหนาวมาก โดยเฉพาะกับวัดในต่างจังหวัดทางภาคเหนือ ดังนั้นสิ่งที่ท่านต้องการก็คือ เครื่องกันหนาว อาทิ ถุงมือ หมวกไหมพรม ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ และอื่นๆ ซึ่งเราควรเลือกที่มีสีคล้ายจีวรด้วย เช่น สีเหลืองแก่ สีน้ำตาล สีช็อกโกแลต หรือสีส้ม และเชื่อกันว่าถ้าใครถวายด้วยของเหล่านี้ ก็จะทำให้ชาติหน้าเกิดมาไม่ขาดไออุ่น มีคนรักคนเมตตาเสมอ ถวายผ้าปูที่นอน ในฤดูหนาวจะขาดไม่ได้เลยก็คือผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน เพราะในช่วงที่หนาวมากๆ พระท่านจะได้ผ้าห่มกันเปลืองมาก ต้องคอยเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ ดังนั้นเราควรนำผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน หมอน มุ้ง ที่ให้ความอบอุ่นในยามกลางคืน ไปถวายแด่ท่าน และจะทำให้ภพภูมิหน้าเราจะได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว มีความสุขกายสุขใจตลอดเวลา ถวายโลชั่นทาผิว โลชั่นทาผิวเป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์มากสำหรับพระสงฆ์ สำหรับเราเราอาจจะคิดว่าโลชั่นเอาไว้ทาเพื่อความสวยงาม ผิวจะได้เนียนสวย แต่สำหรับพระท่าน สามารถเอาไว้ทาเพื่อบำรุงสุขภาพผิว ซึ่งฤดูหนาวบางครั้งหนาวมากจนผิวท่านแห้งแตกจนถึงขั้นมีเลือดชิบ เราจึงควรถวายครีมทาผิว น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวให้แก่ท่าน จะทำให้ชาติหน้าเราเกิดมาเป็นคนผิวพรรณผุดผ่อง หน้าตาสะสวย ถวายวิตามินเสริม สารอาหารก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยเฉพาะวิตามินซีสำคัญต่อฤดูหนาวมาก เพราะเมื่ออุณหภูมิต่ำลง ร่างกายของเราจะเย็น ทำให้เป็นไข้ได้ง่าย วิตามินซีจึงเป็นสารอาหารที่ช่วยยับยั้งป้องกันไข้หวัดได้ด้วย นำผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม ฝรั่ง ลิ้นจี่ และอื่นๆ หรือจะนำวิตามินเสริมไปถวายพระก็ได้ เชื่อว่าจะทำให้ชาติหน้าเกิดมาร่างกายจะแข็งแรง สมบูรณ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ถวายยาแก้ไข้หวัด นอกจากวิตามินเสริมแล้ว ยารักษาโรคก็เป็นสิ่งที่ควรถวายพระอย่างยิ่ง และยิ่งดีมากถ้าเป็นยาแก้ไข้หวัด เช่น ยาพาราเซตามอล ยาแก้แพ้อากาศ ยาอมแก้ไอ ซึ่งในฤดูหนาวพระภิกษุมักจะเกิดเจ็บป่วยเป็นหวัดเจ็บคอ ยาสามัญประจำบ้าน ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าถวายยาเชื่อว่าจะทำให้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือถ้าป่วยก็จะมีคนคอยเยียวยารักษาอีกด้วย ถวายเครื่องดื่มชนิดผงชงร้อน เครื่องดื่มชนิดผงชงร้อนเป็นอีกสิ่งที่ควรนำถวายสังฆทานอย่างยิ่งในฤดูหนาว เพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้จะช่วยทำให้อุณหภูมิร่างกายของเราอบอุ่นขึ้นได้ ช่วยคลายหนาวได้เลยทีเดียว และบางครั้งดื่มก็ยังมีสารอาหารที่ดีด้วย ดังนั้นเราอาจไปถวายผงไมโล โอวัลติน น้ำขิง หรือชาอูหลงที่ดีต่อสุขภาพให้พระท่านได้ และเชื่อว่าผลบุญจะส่งให้ชาติหน้าได้รับความอบอุ่นและไม่หนาวเหน็บในฤดูหนาวอีกด้วย ถวายเครื่องทำความร้อน ถ้าเราพอจะมีเงินซื้อเครื่องทำความร้อนถวายวัดก็เป็นความคิดที่ดีเช่นกัน เพราะบางวัดที่อยู่บนเขาตามภาคเหนือนั้นมีอากาศหนาวเหน็บมากในช่วงเช้ามืดและตอนกลางคืน ถึงขั้นจะต้องก่อกองไฟ หนาวควันออกปากกันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสควรไปถวายเครื่องทำความร้อนให้พระท่าน ก็จะเป็นประโยชน์มาก ชาติหน้าจะส่งผลให้เราสุขสบาย เกิดมามีฐานะ มีความอบอุ่นในครอบครัว ถวายเครื่องทำน้ำอุ่น สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยในการทำบุญฤดูหนาวก็คือ การถวายเครื่องทำน้ำอุ่น เป็นของที่มีประโยชน์มาก เพราะจะทำให้พระภิกษุสามารถอาบน้ำได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในฤดูหนาว เราจะไปถวายเครื่องทำน้ำอุ่น กาน้ำร้อนหรือหม้อต้มน้ำก็ได้ อานิสงส์จะส่งให้ภายภาคหน้าเกิดมาพบกับความสุข ความอบอุ่นใจ ชีวิตสะดวกสบาย สรุปส่งท้ายง่ายๆว่าถ้าอยากไปทำบุญหน้าหนาว แต่ไม่รู้จะถวายสิ่งใดให้พระสงฆ์ ก็นำ8สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นไปถวายท่าน ไม่ว่าจะเป็นชุดกันหนาว ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน โลชั่นทาผิว วิตามินซี หรือกาน้ำร้อน ก็ล้วนมีประโยชน์กับพระท่านทั้งนั้น อานิสงส์ของการทำบุญในฤดูหนาวนอกจากจะส่งผลให้ชาติหน้าได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวและคนรักแล้ว ก็ยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยและทำให้ผิวพรรณผ่องใส ขาวใสเหมือนเน็ตไอดอลอีกด้วย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้อิมินา Channel กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับฟังคลิปนี้ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ